ญาญ่า อุรัสยาชี้แจงแล้วหลังถูกโยงข่าวเม้าท์คู่รักพระเอกนางเอกคบหามานานแต่ไม่ยอมแต่งงานเพราะมีโลกสองใบ ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนกำลังให้ความสนใจหลังจากมีข่าวเมาท์ว่าคู่รักพระเอกนางเอกที่คบหากันมานานแต่ไม่ยอมแต่งงานกันเพราะฝ่ายชายมีโลกสองใบจนมีคนโยงไปถึงคู่รักคนดังหลายคู่ซึ่งรวมไปถึงคู่ของญาญ่า อุรัสยาและณเดชน์ คูกิมิยะด้วยเช่นกันล่าสุดญาญ่า อุรัสยาได้มาร่วมงานกาล่าเปิดตัวภาพยนตร์ Home Sweet Home Rebirth พร้อมเผยถึงประเด็นข่าวดังกล่าวระบุว่าก็เห็นแล้วคนแก้ข่าวให้เยอะหนูก็เห็นแล้วหนูก็ฮะอะไรเนี่ยแล้วก็รีบส่งให้พี่แบร์ว่า What is that เขาก็บอกว่าใจเย็นๆเขาไม่ได้พูดถึงเราตกใจนิดหน่อยก็ส่งให้แม่แล้วก็เพื่อนทุกคนแต่ไม่ใช่พวกเราแน่นอนถ้าใช่นะไม่ใช่แค่หยุมเราว่าค่อนข้างมั่นคงมากพวกเรารักกันดีซึ่งเราว่าค่อนข้างมั่นคงมากพวกเรารักกันดีค่ะถามว่าตกใจไหมว่าเป็นคู่เราได้ยังไงไม่ได้ตกใจในเชิงที่แบบมันเป็นเรื่องจริงแต่แค่ตกใจว่ามันมาถึงพวกเราได้ยังไงแค่นั้นเองงงมากๆแต่ก็เข้าใจได้ค่ะเลขมันใกล้เคียงกันส่วนพี่แบร์เขาก็แค่ตลกค่ะไม่ซีเรียสขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ